สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจกันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับ ก็ฝากกันเหมือนเดิมครับ เรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีก 2 ช่องทางนะครับ ให้คุณติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้ง 3 ลิงก์นะครับ มากันที่เรื่องแรกครับเอริก เทนฮากเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับแนวทางการเสริมทัพเพิ่มเติมนะครับเทนฮากบอกว่าถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตมีความเคลื่อนไหวเนี่ยเดี๋ยวเราหรือทางสโมสรจะมีการออกมาประกาศให้ทุกคนได้รับทราบเองนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่ได้แบบนิ่งนอนใจหรือนิ่งเฉยในการเสริมทัพนะเพราะว่าเราก็มีการทำเรื่องของดีลมาแล้ว2ดีลก่อนหน้านั้นครับก็หมายถึงโยโรแล้วก็เซิร์กซีนั่นเองนะครับเทนฮากกล่าวเสริมนะครับว่าเรื่องของจังหวะเวลาแล้วก็ตัวเลือกเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับคุณต้องมีการดำเนินการต่างๆอย่างถูกต้องแล้วก็ในเวลาที่เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นในตอนนี้นะครับเทนฮากบอกว่าเขายังไม่สามารถลงรายละเอียดบอกเรื่องของการทำงานต่างๆในการเสริมทัพได้ในเวลานี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้สำหรับแฟนผีเนี่ยเราก็ต้องอดทนรอต่อไปแล้วก็มันต้องทำดีลในเวลาที่เหมาะสมซึ่งถ้าเกิดทุกอย่างมีความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนเพิ่มขึ้นทางสโมสรก็จะมีการชี้แจงให้กับทุกคนได้รับทราบเองนะครับนี่คือเรื่องราวการเสริมทัพนะฮะเรื่องแรกที่เทนฮากออกมาเปิดเผยก่อนเกมพบกับซิตี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่มีการพูดถึงกันก็คือเรื่องของเมสันเมาท์เทนฮากแสดงความเชื่อมั่นครับว่าเมสันเมาท์เนี่ยจะกลับมาทำผลงานให้กับทัพปีศาจแดงได้เป็นอย่างดีอย่างแน่นอนในช่วงฤดูกาลใหม่นะครับเทนฮากกล่าวออกมานะครับสรุปง่ายๆแล้วกันนะฮะเขาก็บอกว่าเมสันเมาท์เนี่ยเป็นผู้เล่นชั้นยอดนะแล้วก็ทักษะที่นักเตะรายนี้มีนะครับเขาสามารถนำมาสู่ทีมได้นะครับสามารถยกระดับทีมได้แล้วกันแต่โชคร้ายครับจากฤดูกาลที่ผ่านมาเจ้าตัวมีช่วงเวลาที่ย่ำแย่มากจริงๆฤดูกาลที่ผ่านมาเราทราบดีครับว่าเมสันเมาท์เนี่ยมีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับแล้วก็ตอนนี้เจ้าตัวกลับมาแล้วมีการลงเล่นในพรีซีซั่นไปหลายเกมซึ่งก็ทำได้เป็นอย่างดีเทนฮากก็เลยมั่นใจว่าเมสันเมาท์เนี่ยจะทำผลงานได้ดีอย่างแน่นอนในช่วงฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้นี่คือบทสัมภาษณ์ของเทนฮาก2เรื่องหลักๆนะครับก็เอามาให้รับฟังกันส่วนทางด้านพอสโคนะครับพอสโคเนี่ยก็ออกมายอมรับครับว่ายังมีเรื่องที่จะต้องกังวลนะเกี่ยวกับทัพปีศาจแดงโดยเฉพาะองเดรโอนาที่เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งแล้วก็ได้ไปต่อในช่วงฤดูกาลใหม่นะครับพอสโคเนี่ยกล่าวออกมานะครับว่าเขาเนี่ยได้ยินแฟนบอลแฟนผีมากมายมีการคอมเมนต์ออกมาว่ารู้สึกตื่นเต้นกับฤดูกาลใหม่ซึ่งสิ่งดังกล่าวเนี่ยพอสโคก็ รู้สึกข้องใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในมุมมองเขาก็คือ Manchester United มีบางตำแหน่งในสนามที่ยังเป็นปัญหาอยู่อย่างเช่นตำแหน่งกองหลังตัวกลางที่เพิ่งซื้อเข้ามาก็มีอาการบาดเจ็บมาร์ติเนสก็มีอาการบาดเจ็บหรือเรื่องของสภาพร่างกายไม่ค่อยดีจากฤดูกาลที่ผ่านมาแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็เช่นเดียวกันนะครับเลียนเลิฟก็เหมือนกันและฤดูกาลนี้ไม่มีวารานนะครับนั่นคือข้อสำคัญที่แมนยูจะต้องแก้ไขกันเพิ่มเติมนะครับอีกจุดหนึ่งที่พอสโคกล่าวก็คือตำแหน่งผู้รักษาประตูจุดนี้พอสโคมองว่ามันน่าเป็นห่วงเป็นอย่างมากสำหรับเขานะครับพอสโคบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าเราได้เห็นเรื่องของฟอร์มของโอนาน่ามาแล้วก็แม้กระทั่งในช่วง pre-season ก็ยังมีข้อผิดพลาดนั่นคือมุมมองที่ออกมาจากตำนานแดนกลางของแมนยูท่านนี้นะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ส่วนประเด็นเกี่ยวกับการฝึกซ้อมก่อนเกมนะครับข้อมูลจาก MEN เนี่ยเขาก็เปิดเผยข้อมูลกันออกมามากันที่เรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนก็น่าจะได้ทราบกันเทนฮากก็ให้สัมภาษณ์มาแล้วนะครับว่าจะมีนักเตะบางรายที่จะต้องเช็คความฟิตนะครับก็น่าเป็นห่วงประมาณ 3-4 รายเป็นนักเตะทีมชุดหลักนะครับหลังจากนี้เราก็ต้องลุ้นกันว่ารายชื่อที่เทนฮากบอกมาเนี่ยนะฮะจะพร้อมใช้งานในโปรแกรมสุดสัปดาห์นี้หรือไม่แล้วก็พร้อมใช้งานในช่วงแมตช์เปิดซีซั่นหรือไม่นะครับนี่คือจุดที่น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าภาพที่ทางสโมสรจับภาพมาเนี่ยนักเตะตัวหลักของแมนยูหลายคนเนี่ยนะฮะหายไปบางส่วนก็ถือได้ว่าทำให้ทางสโมสรเนี่ยต้องคิดหนักเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเกมรับนี่แหละที่มีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับประเด็นที่2ครับรุดฟานิสเตอรอยนะครับก็ยังถูกการจับภาพการทำงานของรุดฟานิสเตอรอยเกี่ยวกับการ train แบบตัวต่อตัวกับนักเตะนะครับติวเข้มนักเตะนะครับในระหว่างการฝึกซ้อมนะครับซึ่งตั้งแต่ทางรุดฟานิสเตอรอยเข้ามาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตามข้อมูลก็คือเขาเนี่ยไม่รอช้านะที่จะมีการทำงานแล้วก็ส่งเสริมด้านบวกให้กับทีมโดยทันทีนะครับทุกคนภายในสโมสรโดยเฉพาะนักเตะเนี่ยมีการกล่าวความชื่นชมสำหรับการมาของรุดฟานิสเตอรอยเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะนักเตะเยาวชนนะครับที่มีการมองรุดฟานิสเตอรอยเนี่ยเป็นแบบอย่างนะครับแล้วก็ตามรูปภาพเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะครับว่ารุดฟานเนี่ยมีการไปให้คำแนะนำแบบเจาะลึกใกล้ชิดกับลิสเบเนตแนวรับดาวรุ่งของทีมนะฮะแล้วก็นักเตะรายอื่นเช่นกันบรรยากาศในทีมนะครับเป็นเรื่องที่3นะก็คือบรรยากาศในทีมถือว่าโอเคนะครับการเริ่มต้นซีซั่นใหม่ด้วยรอยยิ้มของนักเตะหลายๆคนนะครับถึงแม้ว่าทางทัพปีศาจแดงของเราเนี่ยมีผลงานที่ไม่ดีในลีกช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับแต่ว่านั่นคืออดีตไปแล้วนะฮะสำหรับฤดูกาลใหม่กับโครงสร้างใหม่การเปลี่ยนแปลงหลายๆพื้นที่ทั้งในแล้วก็นอกสนามเนี่ยมันทำให้สโมสรกลับมามีความสดใสสดชื่นมีพลังงานเพิ่มขึ้นอีกครั้งนะครับนักเตะ happy มีรอยยิ้มและดูสนุกสนานในระหว่างการฝึกซ้อมเตรียมทีมช่วงกลางสัปดาห์แล้วก็ บรรยากาศในห้องแต่งตัวก็ดูดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับบรรดาดาวรุ่งก็ยังคงมีการร่วมฝึกซ้อมตามปกติ ซึ่งคนที่จะเน้นเป็นพิเศษสำหรับเทนฮากนะครับก็คือเฮลี่อามาสแล้วก็โทบี้คอยเยอร์ที่เราทราบกันดีนะครับแต่หลายสื่อก็เล่นข่าวคล้ายๆกันนะครับว่าเทนฮากตั้งใจปั้นตั้งใจดันดาวรุ่งรายนี้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่อย่างเป็นทางการในช่วงฤดูกาลใหม่นะครับเทนฮากก็ได้มีการเข้าไปพูดคุยเอามือแตะไหล่คอยเยอร์ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะครับแล้วก็เป็นอะไรที่น่าจะชัดเจนว่าดาวรุ่งรายนี้จะมีโอกาสในเกมพบกับซิตี้ช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับอามาสเองก็มีโอกาสเช่นกันนะครับเป็น2ดาวรุ่งที่ถือได้ว่าเป็น list รายชื่อเบอร์ต้นๆที่ทางสโมสรจะมีการผลักดันเหนือจากนักเตะเยาวชนรายอื่นนะครับสำหรับในช่วงฤดูกาลใหม่นะทัพนักเตะของทางสโมสรแมนยูเราเนี่ยตอนนี้ก็ดูได้ว่ากลับมาสมบูรณ์แบบอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่มีนักเตะที่ติดภารกิจทีมชาติเราก็ต้องพักใช้เวลานานพอสมควรการมารายงานตัวก็ต้องมีการเลื่อนออกไปนะครับแล้วก็การไปทัวร์ช่วง pre-season ก็จะเน้นดาวรุ่งซะเป็นส่วนใหญ่แต่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจนเข้าสู่สัปดาห์นี้ทางนักเตะตัวหลากหลายคนก็เริ่มกลับมารายงานตัวตามปกตินะครับทั้งดาโลบรูโน่กราโชรวมไปถึงมาติเนสไมนูฟากุนโดนะครับแล้วก็มีเซอร์เซบายันเดียก็กลับมาลุคชอก็กลับมาเช่นเดียวกันทำให้ขุมกำลังภาพรวมก็น่าจะพร้อมใช้งานในการเริ่มต้นซีซั่นนะครับปิดท้ายกันที่มุมมองของ United In Focus นะครับเว็บไซต์สายฟุตบอลของสโมสรแมนยูนี่แหละเขาก็มีการแสดงมุมมองออกมาที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับ3เหตุผลที่แฟนบอลแมนยูยังรู้สึกกังวลในช่วงซีซั่นที่จะถึงนี้และทาง Ineos เนี่ยต้องใส่ใจเป็นพิเศษเกี่ยวกับปัญหาต่างๆที่ต้องแก้ไขซึ่งมันยังพอมีเวลาในการแก้ไขเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับมีเรื่องอะไรบ้างหนึ่งเลยครับก็คือตลาดซื้อขายของ Manchester United เนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์แบบนะเราทราบดีครับว่ามันมีหลายจุดที่แมนยูต้องเสริมนะครับแล้วก็แผนเดิมของแมนยูเนี่ยก็คืออย่างน้อยๆต้องเสริมอย่างน้อยๆเนี่ย 3-4 รายแต่ว่าตอนนี้นะครับเสริมได้เพียงแค่2รายเท่านั้นนะครับก็คือกองหลังตัวกลางแล้วก็กองหน้าตัวเป้านะครับหรือว่าแนวรุกนั่นเองดันเป็นว่าแนวรับตัวใหม่มาได้รับบาดเจ็บอีกทำให้แมนยูต้องเร่งเกี่ยวกับการมองหาแนวรับเพิ่มเติมอีกสัก1รายรวมกันแล้วเป็น2รายนะครับและอาจจะเป็นในตำแหน่งฟูลแบ็กด้วยหรือเปล่าแบ็กซ้ายแบ็กขวาที่จะต้องมีการเสริมแบ็กขวามาสราอุยแบ็กซ้ายเนี่ยเราสามารถไว้ใจไทเลมาเลเซียหรือลุคชอได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมักจะมีอาการบาดเจ็บนะฮะตำแหน่งแดนกลางต้องเสริมหรือไม่เนื่องจากเราทราบกันดีว่าตำแหน่งพื้นที่แดนกลางตัวรับเนี่ยนะฮะยังคงมีปัญหาแล้วก็อยู่ใน จุดที่แมนยูต้องแก้ไขมานานแล้วนะครับ ซึ่งแมนยูอาจจะกลับไปล่าตัวโซฟิยาน อัมราบัตอีกครั้งก็ได้ เนื่องจากเป้าหมายเบื้องต้นของแมนยูเนี่ยมันเจรจาได้ค่อนข้างยากนะครับ หรือแม้กระทั่งแมนยูอาจจะเซ็นกองกลางตัวกลางรายใหม่ถึง 2 ราย เป็นนักเตะที่พร้อมใช้งาน 1 ราย แล้วก็นักเตะตัวหมุนเวียนอีกสัก 1 ราย รวมอัมราบัตไปด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นตัวหลักใครคนใดคนหนึ่งที่กำลังมีข่าวนะครับ นอกจากนั้นครับเรื่องของตำแหน่งศูนย์หน้าจะต้องเสริมเพิ่มเติมหรือเปล่า ราซูลฮอยรุนมีอาการบาดเจ็บอีกแล้วนะครับ ช่วงต้นซีซั่นก็ไม่น่าจะสามารถลงสนามได้ เซิร์กเซเพิ่งย้ายมาก็ต้องให้เวลาปรับตัวกันก่อน แมนยูต้องเช็คดีๆนะครับว่าตำแหน่งศูนย์หน้า 2 รายก็คือเซิร์กเซแล้วก็ราซูลฮอยรุนเนี่ยสามารถคาดหวังเกี่ยวกับการยิงประตูแล้วก็ช่วยทีมเนี่ยไปลุ้นเรื่องของการประสบความสำเร็จในช่วงฤดูกาลหน้าได้ไหมอย่างที่ทางสโมสรตั้งใจกันเอาไว้ จุดนี้ก็ต้องเช็คเหมือนกันเหตุผลต่างๆครับมันทำให้สรุปได้ว่าตอนนี้นะครับแมนยูมีอีกหลายจุดที่จะต้องเสริม ซึ่งตอนนี้แมนยูมีการเสริมได้เพียงแค่ยังไม่ถึง 50% เลยด้วยซ้ำนะครับนี่คือเรื่องแรกที่น่าสนใจ เรื่องที่2ครับแมนยูยังมีผู้เล่นจำนวนมาก และผู้เล่นจำนวนมากดังกล่าวเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ทางสโมสรเนี่ยจำเป็นที่จะต้องขายออกจากทีมเพื่อมีการเปลี่ยนถ่ายนะครับแมนยูมีการแยกทางกับวารานไปแล้วมาเซียไปแล้วเบดอนวิลเลียมไปแล้วดอนนี่ฟานเดเวกไปแล้วเมสันกรีนวูดก็ออกไปแล้ว แต่ก็ยังมีนักเตะหลายคนที่อยู่ในทีมที่ควรจะออกจากทีมหรือโดนขายนั่นเองนะครับ ถ้าพูดกันแบบตามตรงเนี่ยรายชื่อก็เดิมๆครับลินเลิฟ เอริกเซน แอนโทนี ฮานิบาลนะครับ แม็กโทมินี วันบิซาก้า คาเซเมโรหรืออาจจะรวมไปถึงแฮร์รี่แม็กไวร์ที่อยู่ใน list รายชื่อเช่นกันนะครับ เราทราบกันดีครับว่าพอแมนยูขายนักเตะออกจากทีมไม่ได้ทำให้เรื่องของการหาเงินไปซื้อนักเตะรายใหม่ก็เป็นเรื่องยากนะครับ อย่างเช่นในรายของอูกาเต้ที่จะไปซื้อเนี่ยการยื่นข้อเสนอก็ยากลำบาก เพราะว่ารายรับจากการขายไม่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็สล็อตภายในทีมมันก็แน่นกันอยู่ รวมไปถึงตำแหน่งแบ็คขวาอย่างมาซาอุยก็จะคล้ายๆกับอูกาเต้แล้วก็เดลิกนะฮะ ถ้าเกิดวันบิซาก้าไม่ออกการซื้อเข้าก็จะไม่เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน และรายชื่อที่มีการเปิดเผยกันออกมาเมื่อกี้นี้นะครับ ถ้าเกิดเอามารวมกันเกี่ยวกับรายรับนะ โดยการประเมินเนี่ยอาจจะทำให้ทางสโมสรมีรายรับประมาณ 100 ล้านปอนด์ได้เลยนะครับ แต่มันก็เป็นเรื่องยากที่จะเกิดขึ้นนะ เพราะว่าจุดหนึ่งเลยก็คือผู้ซื้อเนี่ยมีความสนใจค่อนข้างน้อยนะครับ 2 ก็คือถ้าเกิดมีผู้ซื้อจริงๆ ผู้ซื้อเนี่ยสู้เกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยไม่ไหวนะครับ นั่นแหละคือจุดสำคัญเลยนะครับ ค่าตัวอาจจะพอไหวแต่ค่าเหนื่อยสู้ไม่ไหวนะครับ เว้นเสียว่านักเตะรายดังกล่าวที่มีรายชื่อออกมาเนี่ยยอมลดค่าเหนื่อยลงแล้วก็ทำให้การย้ายเกิดขึ้นนะครับ จุดนี้มันก็เป็นจุดที่ ถ้าเกิดมองอีกมุมหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นจุดที่เข้าใจได้นะครับเกี่ยวกับการขายที่พยายามขายแล้วแต่ว่าขายไม่ออกมันก็มีเหตุผลเหล่านั้นที่บอกกันมาแล้วก็ทำให้แมนยูเนี่ยต้องใช้หลายๆตลาดในการเปลี่ยนเรื่องของสายเลือดเปลี่ยนเรื่องของสิ่งต่างๆให้มันสมบูรณ์แบบอย่างที่ทีมผู้บริหารชุดใหม่ต้องการนะครับจุดนี้ก็ต้องอดทนรอกันหน่อยจุดที่3ครับสุดท้ายก็คือทำนักเตะขุมกำลังเชิงลึกแล้วก็ทัพนักเตะตัวจริงมีดีพอแล้วหรือยังนะครับจุดนี้ทางสโมสรก็ต้องเช็คกันดีๆนะฮะ11ตัวจริงมีความพร้อมไหมในการทำศึกฤดูกาลใหม่ผลงานภาพรวมเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะว่าโปรแกรมสำหรับฤดูกาลใหม่เนี่ยมันมีหลายเกมโปรแกรมบอลถ้วยต่างๆอีกนะครับแล้วก็ขุมกำลังเชิงลึกตัวสำรองสามารถทดแทนกับตัวจริงได้หรือไม่แล้วก็ในอนาคตเนี่ยนะครับจะมีนักเตะได้รับบาดเจ็บกลางทางอีกหรือเปล่านั่นก็คือจุดที่ทางสโมสรต้องตรวจเช็คดีๆนะครับว่าขุมกำลังภาพรวมแล้วก็ตัวจริงเนี่ยมันดีพอแล้วหรือยังนะครับแต่อีกมุมหนึ่งครับเราก็จะได้เห็นว่านักเตะอย่างจาดอนซานโชก็กลับมามีส่วนร่วมกับทีมได้อีกครั้งรวมไปถึงอามัดเดียโลนะครับที่มีผลงานที่ดีในระหว่างทัวร์ช่วงพรีซีซั่นนะครับเมสันเมาส์ก็มีสัญญาณที่ดีมากขึ้นกับการฟื้นตัวกลับมาแล้วก็มีผลงานที่ดีในช่วงพรีซีซั่นเช่นกันแล้วก็เราได้เห็นแฮร์รี่อามาสรวมไปถึงโทบี้คอเยอร์2ดาวรุ่งที่อาจจะโดนนั้นขึ้นมามีบทบาทสำคัญกับสโมสรในช่วงฤดูกาลใหม่นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับมันก็ยังมีช่องว่างที่ทางฝั่ง Ineos แล้วก็ทีมงานชุดใหม่ต้องพิจารณาการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ยกระดับทีมให้มันดียิ่งขึ้นนะครับยังมีช่องว่างเยอะพอสมควรเลยแหละนะครับถึงแม้ว่าจะมีเรื่องดีอยู่บ้างแต่ช่องว่างก็ยังมีอยู่นะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ